ขณะนี้เครื่องบินลงจอดที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่กำลังเคลื่อนตัวช้าๆไปที่หลุมจอดค่ะ พวกเราก็นั่งรอในเครื่องยังไม่ลุกออกนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ มองไปทุกที่เปิดไฟสว่างไสวค่ะ เวลาท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้ประมาณเกือบ 20 นาฬิกาค่ะ อุณหภูมิด้านนอกนะคะ ตอนที่เครื่องจะลงเนี่ย กัปตันประกาศว่า 14 องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้เครื่องบินก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อไป ที่หลุมจอดเครื่องบินนะคะ ส่วนผู้โดยสารก็นั่งรออยู่ในเครื่องบินค่ะ ยังไม่ได้ลุกออก ยังไม่ลุกหยิบกระเป๋าที่ อยู่ในชั้นข้างบนนะคะ ตอนนี้เครื่องบินจอดสนิทแล้วค่ะ และผู้โดยสารก็เริ่มลุกขึ้นยืนหยิบกระเป๋าบนหิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มเดินออกไปแล้วนะคะ ไปกันค่ะ มาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ แต่ว่าเนี่ยเกิดขัดข้องทางเทคนิคอะไรไม่ทราบ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของเครื่องบินค่ะ ดูมืดสนิทเลย แล้วก็ลงช้า ไฟนี้ดีเลย์เกือบชั่วโมงค่ะ ต้องส่องไฟฉาย <laughs> นะคะ ป้ายบอกชัดเจนนะคะ ว่าไปรับกระเป๋าตรงไหนทางออกด้านไหนนะคะ เดินไปตามลูกศรเลยค่ะ เดินไปตามป้ายนะคะ ค่ะเดินไปเรื่อยๆ ป้ายบอกชัดเจนค่ะ ตอนนี้เดินไปรับกระเป๋านะคะ ไปทางออกค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตก็ เขาก็ไม่ได้บังคับนะคะ ว่าต้องสวมหน้ากากทุกคน ก็มีบางคนสวมบางคนไม่สวมค่ะ รับกระเป๋านะคะ แล้วก็ทางออก อันนี้อาคารผู้โดยสารที่ 1B ค่ะ Terminal 1B นะคะ ไปด้านนี้เลยค่ะ ง่ายดี เป็นผู้โดยสารขาเข้านะคะ อาคาร 1B ค่ะ สแตมป์เข้าเมืองนะคะ ทีนี้ ตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะคะ ลงไปรับกระเป๋าค่ะ ตรวจคนเข้าเมืองก็คล้ายๆกับประเทศไทยนั่นแหละค่ะ เขาก็แยกคนที่ อยู่ในประเทศกลุ่มเชงเก้นและประเทศเยอรมนี และก็ประเทศอื่นๆค่ะ ก็เข้าช่องเหมือนประเทศไทยเลยค่ะ ก็แยกคนที่สัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติอื่นๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปรับกระเป๋าค่ะ ป้ายบอกตลอดทาง ไปตามลูกศรชี้เลยค่ะ ด้านนี้ เงียบเหงาและวังเวงค่ะ มีแลกเงินด้วยนะคะถ้าใครจะแลกเงินตรงนี้ แต่เราไม่แลกค่ะ ไปเอากระเป๋าดีกว่า โอ้ เดินไกลนะคะ ไปค่ะ ขาออกก็ไปตรงนี้ค่ะแต่เราเป็นขาเข้าเราออกมาแล้วนะคะสแตมป์เข้าเมืองแล้ว ตอนนี้ไป รับกระเป๋าอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะลงไปรับกระเป๋านะคะ ดูนะคะว่าเราไปรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่ ดูที่บอร์ดนี่ค่ะ สายพานที่22นะคะ นู้นเดินไปทางโน้นค่ะ22นู้นคือสายพานนะคะที่จะต้องมารับกระเป๋า แต่เราไปรับที่ สายพานที่22ค่ะ สายพานที่19เนี่ยเขามาจาก พายมายอร์กานะคะ แต่เราไม่ได้มาเรามาจากประเทศไทยค่ะ สายพานสุดท้ายเลยนะคะ22ค่ะ กระเป๋ายังไม่ลงนะคะยังไม่มา รอค่ะคนก็ยืนรอเต็มเลยนะคะ เรากระเป๋าใบเดียวไม่ต้องการรถเข็นค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวรอกระเป๋านะคะ เรามารอรับกระเป๋านะคะ ไฟลท์ TG 922ค่ะจากกรุงเทพมาที่แฟรงก์เฟิร์ต รอกระเป๋าอยู่ตรงนี้ผู้โดยสารก็รอเยอะค่ะรอเต็มอยู่นี่แหละ แต่กระเป๋ายังไม่มาเยอะเท่าไหร่ค่อยๆทยอยมาค่ะ เครื่อง delay เกือบ1ชั่วโมงนะคะ delay มาจากกรุงเทพค่ะ ตรงนี้ก็เลยต้อง delay ด้วย
Sehr geehrte Fluggäste, die Ausgabe Ihres Gepäcks kann sich verzögern.
รอ ค่ะรอกระเป๋าค่ะ
Wir bitten um Ihr Verständnis. Wir bitten Sie nach Abholung Ihrer
กระเป๋ามาแล้วนะ คะ
Plane area immediately after collecting your baggage.
เอ้ยไม่ใช่ ใบนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ยังไม่มา โอ้ยเนาะ ทำยังไงเนี่ย นึกว่าใบนี้ไม่ใช่ค่ะ ต้องรอแล้วค่ะ โอ้ยเนาะ รออีกค่ะ ยาวยาวยาว
หลังจากที่รับกระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราเสียเวลารอกระเป๋าประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็เดินออกมานะคะ ก็เป็นอันว่าวันนี้คุณรตีไม่ทันรถไฟขบวนที่เราจองไว้ค่ะ จำเป็นต้องรอคนที่บ้านขับรถมารับนะคะ นี่คือผลพวงของการเดินทางที่เครื่องดีเลย์เครื่องช้าเครื่องเสียเวลาค่ะ